คุณผู้ชมคะสำหรับโควิด -19 ก็เป็นอีกวิกฤตหนึ่งสำหรับชาวสวนนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 2 ที่ชาวสวนลำไยที่เชียงใหม่เขาต้องตัดลำไยขายในช่วงเวลาที่ตลาดรับซื้อก็ปิดปิดเปิดเปิดค่ะ คุณวิภาพรที่เชียงใหม่เกษตรกรเขาไม่ยอมขายขาดทุน รวมกลุ่มการทำเป็นเกษตรครบวงจรนะคะ
ค่ะงานนี้ต้องทำเองปลูกเองขายเองแล้วก็หาตลาดเองด้วยนะคะแม้ว่าจะเจอวิกฤตโควิด -19 แต่ว่าการรวมกลุ่มเป็นเกษตรแปลงใหญ่พอจะทำให้เกษตรกรที่เชียงใหม่เห็นทางรอดค่ะคุณผู้ชมคะสิงหาคมนี้มีการคาดการณ์กันว่าผลผลิตลำไยจะออกมามากที่สุดนะคะเฉพาะที่เชียงใหม่มีตัวเลขคาดการณ์ผลผลิตลำไยจะออกมาประมาณกว่า 200,000 ตันค่ะ ส่วนภาพรวมภาคเหนือก็คาดการณ์กันว่าจะมีผลผลิตลำไยออกมาจำหน่ายเดือนนี้มากกว่าปีที่แล้วแน่นอนนะคะเกษตรกรจะไปต่อยังไงบนโจทย์ที่ล้งชะลอการรับซื้อหน้าสวนการส่งออกติดขัดสะดุดกันบ้างตลาดรับซื้อหลายๆแห่งปิดตัวค่ะแต่ว่าเกษตรกรเขาลงทุนลงแรงประคบประหงมต้นลำไยที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี่นะคะ7 เดือนกว่าจะผลิดอกออกผลดังนั้นทางรอดเดียวตอนนี้ก็คือปลูกเองขายเองทำเองทั้งกระบวนการค่ะนักข่าวพลเมืองเกษตรกรชาวสวนลำไยที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่รายงานการปรับตัวมาจากหน้าสวนค่ะ
เก็บจากต้น มาถึงเต็นท์ครับที่ผู้หญิงเป็นคนคัด ดูครับดูครับสวยมาก
ที่นี่คือจุดรวมลำไยของกลุ่มวิสาหกิจแปลงใหญ่แม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ที่มีสมาชิกปลูกลำไยกว่า 32 รายเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตลำไยรวมกันขายที่ในช่วงนี้เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวลำไยซึ่งปีนี้คาดการณ์ว่าผลผลิตลำไยของทางกลุ่มจะอยู่ที่ 60 ตันเลยทีเดียวค่ะ
ที่ผ่านมานะครับ ผลไม่ได้คุณภาพมันก็เลยเป็นช่องทางให้พ่อค้าได้กดราคาเพราะว่าเขาบ่ได้กำหนดคุณภาพของเราเขาก็เลยบ่มีข้อมูลอย่างที่จะไปต่อรองเปิ้นก็ยังคงทำการตลาดแบบชาวบ้านนะครับเหมาพ่อค้าคนกลางรูดร่วงมันมีปัญหาเรื่องรายรับไข่กล้องก็ได้ครับแต่ก่อนนี้3 โล 100มีปัญหาเรื่องโควิดรับผลกระทบจากโควิดโดยตรงอยู่แล้ว
ปรับแล้วปรับอีกด้วยผลกระทบจากโควิด -19 ปีที่ผ่านๆมาเกษตรกรบอกว่าปีที่ผ่านมาขายได้น้อยลงนะคะแต่ปีนี้เริ่มดีขึ้นด้วยการเข้ามาหนุนเสริมของสถาบันการศึกษาที่นำทั้งความรู้นวัตกรรมและเทคโนโลยีทำให้ผลผลิตของเกษตรกรมีคุณภาพการติดเครื่องมือขายในรูปแบบใหม่ทั้งบรรจุภัณฑ์ไปจนถึงการเพิ่มช่องทางที่หลากหลายในการขนส่งไปอย่างผู้รับสินค้าปลายทางค่ะ
ผมมองปัญหาอันหนึ่งก็คือเรื่องคุณภาพของ ลำไยการขาดแคลนแรงงาน ซึ่งจะต้องมีคนเนี่ยเข้ามาช่วยบริหารจัดการอย่างเช่น เรื่องของ ตลาดออนไลน์เนี่ยนอกเหนือจากสร้างรายได้แล้วเขายังสร้างคนนะครับและจริงๆเนี่ยต้องสร้างระบบที่เรื่องการผลิตก็ทำอย่างไรให้ได้คุณภาพ ลดต้นทุนพยายามที่จะเชื่อมตลาดเป็นเรื่องการส่งออกนะซึ่งเขาก็พาผู้ประกอบการมาพบกับในส่วนของเกษตรกรขายผลผลิตของเปิ้นเนี่ยในรูปของผลสดในการที่จะส่งออกหรือว่าส่งภายในประเทศคล้ายๆว่าเปิ้นเป็นผู้ประกอบการคนหนึ่งอะแทนที่ให้ลงเป็นคนจัดการใช่ไหมฮะจุดรับซื้อเป็นคนจัดการเปิ้นเข้ามาจัดการเองโดยมีของ หรือมีรถขนส่งที่เป็นของเขา
แม้สถานการณ์การระบาดจะไม่มีท่าทีเบาบางลง ยิ่งบีบให้เราทุกภาคส่วนต้องปรับตัวค่ะ หัวใจยังสู้ไหว คำปลุกใจจากพี่ๆเกษตรกรกลุ่มนี้ ที่ไม่ได้มองแค่วิกฤตที่ปรากฏอยู่ข้างหน้าเป็นอุปสรรค แต่นี่คือเรื่องท้าทายใหม่ของเกษตรกรค่ะ
ดิฉันเข้าใจนะคะว่าการปรับตัวของเกษตรกรไม่ง่ายค่ะแต่ว่าเคล็ดลับของชาวสวนลำไยที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เขาเปิดให้สถาบันการศึกษาเข้าไปช่วยคือสถาบันการศึกษาจะมีองค์ความรู้สามารถเข้าไปช่วยหนุนเสริมได้นะคะเปลี่ยนแปลงหลายอย่างค่ะจากเดิมที่เขาปลูกแบบสวนใครสวนมันนะคะตัดแล้วเนี่ยขาย3รูปแบบอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพรูปแบบแรกรูดร่วงขายให้กับล้งหรือว่าพ่อค้าคนกลางค่ะรูปแบบที่2พ่อค้าคนกลางมาถึงเหมาสวนก็คือตัดเองเลยนะคะส่วนรูปแบบที่3ก็คือตัดแล้วเอาไปขายที่ล้งปัญหา3รูปแบบขายแบบเดิมแบบนี้ราคากำหนดตามคนซื้อค่ะแต่วันนี้เกษตรกรที่สันทรายทำใหม่ทั้งหมดนะคะปลูกเองขายเองแปรรูปเองแพ็คสินค้าเองและตอนนี้ค่ะกำลังพยายามออกแบบช่องทางใหม่ Delivery ทั้งหมดทำเองหมดเลยนะคะภายใต้กระบวนการการรวมตัวเป็นวิสาหกิจเกษตรกรแปลงใหญ่ชาวสวนลำไยของอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เวลานี้มีสมาชิก32 คนแล้วค่ะคุณวราวิทย์คุณพรวดีคะโควิด -19 นี่เป็นปฏิกิริยาเร่งให้เกษตรกรต้องปรับตัวนะคะแต่ว่าปรับรอบนี้เกษตรกรที่สันทรายเชียงใหม่เขาบอกว่าปรับรอบเดียวขอรอดในระยะยาวค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณวิภาพรค่ะ